สวัสดีจ้าพี่น้อง FC ช่องชนัฐปภาฟาร์มทุกคนจ้ะ พี่น้องหลายคนถามมาว่า ควายผอมเฮ็ดจั่งใดน้อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เลี้ยงควายมันบ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้อง ตราบใดที่เฮามีหญ้าให้เขากินแบบเนี้ย กินอิ่มซุมื้อ กินส่วงเต็มซุมื้อ มันก็บ่ผอมจ้ะ บ่มีทางสิผอมได้ <laughs> ยกเว้นมันสิบ่กินหญ้า อันนี้กะหญ้ามันหลายจ้ะพี่น้องช่วงนี้ แต่ว่าถ้าปล่อยออกมาเบิด มันก็จะเฮ็ดให้ มันก็จะทำลายแบบนี้แหละจ้ะ หญ้ามันก็จะอยู่บ่ได้โดน อยู่ฟาร์มก็จะเลือกเอาตัวที่มันจ่อยจ้ะ ตัวใดจ่อยก็จะเอาออกมากินดุ ตัวใดอ้วนแล้วก็จะบ่ค่อยได้เอาออกมา อันนี้น้องพลอยมงคลนะจ้ะ น้องพลอยมงคลที่ว่าเพิ่งนำเข้ามา อายุลาวกะ 20 เดือนจ้ะพี่น้อง ความสูง 145 สำหรับน้องพลอยมงคลนี่ ขา ขาลูก คอง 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 มันข้องขาเจ้าของน่ะ เฮ็ดเป็นบ่ เนี่ยจ้ะ วิธีแก้มันเนี่ย มันยังผอมอยู่ พี่น้องเห็นบ่ เขายังผอมอยู่ นุ้ยก็จะเอามาผูกใส่หญ้าเลยจ้ะ หรือว่าถ้าบ่ได้เอามาผูกกะ ให้หญ้าเขาหลายกว่าหมู่จ้ะ เพราะว่ามันมาใหม่ๆ ถ้ามันยังผอมอยู่ มันก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยจ้ะ ถ้ามีเวลาก็จะป้อนหญ้าเสริม ป้อนหญ้าแห้งนะจ้ะ แพงโกลาแห้ง ป้อนเสริมไป และถ้าผู้ใดมีที่ก็ เนี่ยจ้ะ เอาผูกใส่หญ้าเลย อันนี้คือเขามีความสุขเลยจ้ะ อย่าโดดลูก มันคาเชือก อันนี้คือความสุขของเขาจ้ะพี่น้อง เป็นธรรมดาของควาย ไปกินหญ้าแหม นี่เป็นธรรมดาของควายจ้ะ ไปกินหญ้า ไปกินหญ้า ไป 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 พุ้นหญ้าหลายๆ ไปกินไป น้องพลอยมงคลจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแล้วแล้วเราก็จะไปหากินหญ้า ควายมันจะกินหญ้าดีตอนช่วงเย็นๆ จ้ะ ผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมฟาร์มก็มาได้เด้อจ้ะ ชนัฐปภาฟาร์ม อยู่บ้านนาคำน้อย ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์กะ 061 998 9593 จ้ะ ฝากติดตามพัฒนาการน้องพลอยแหน่เด้อจ้ะ น้องพลอยมงคล ลูกสาวพ่อหยกมงคล นุ้ยเพิ่งไปเบิ่งในใบ ตอนแรกเพิ่นบอกว่า 17 เดือนแม่นบ่จ้ะ ที่จริงมัน 20 เดือนแล้วจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็สูง 145 แล้ว ก็บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง เพิ่นยังผอมอยู่ เพราะว่าอยู่ฟาร์มเฮาหญ้าหลายอยู่แล้วจ้ะ เฮาบ่ได้ย้านเรื่องผอม เอามาถึงกะ เวลาเฮาซื้อควายผอมๆ หรือว่าซื้อควายมาจากตลาดจั่งซี้ เอามาฮอดเฮาก็ฉีดถ่ายพยาธิก่อนเลยจ้ะ ถ่ายพยาธิ ถ่ายพยาธิเว้นจักมื้อสองมื้อเพิ่นแข็งแรงแล้วก็ฉีดยาบำรุงต่อเลย พวกวิตามิน เพราะว่าควายบางโตเพิ่นเลี้ยงแบบธรรมชาติ มันอาจจะมีพยาธิ มันอาจจะเฮ็ดให้การเจริญเติบโตช้าได้ ถ้าเกิดมีพยาธิ น้องพลอยมงคลจ้ะ จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อจ้ะ ผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมฟาร์มก็เบอร์ 061 998 9593 จ้ะ เบิ่งหญ้าพี่น้อง หญ้าหลายคักจ้ะ พุ้นนะ